4 เรื่องเกี่ยวกับแมวดำ ที่คุณอาจยังไม่เคยทราบ เนื่องจากวันที่ 27 ตุลาคม เป็นวันแมวดำ หรือ Black Cat Day ที่แม้จะทราบถึงที่มาของวันดังกล่าว แต่แมวดำจะถูกกำหนดขึ้นก่อนวันฮาโลวีน เพื่อบอกว่า ไม่จำเป็นว่าเป็นแมวดำ หรือเป็นแมวสีดำ ต้องเป็นแมวที่เป็นสัญลักษณ์ของความโชคร้ายเสมอไป เพราะอย่างในอังกฤษหรือญี่ปุ่นเอง ก็ถือว่าแมวดำเป็นแมวนำโชค ดังนั้นวันแมวดำ จึงเกิดขึ้นเพื่อบอกว่า แมวดำไม่ได้น่ารังเกียจ เพราะมันเป็นสีดำ นอกจากนั้น ยังมีเรื่องเกี่ยวกับแมวดำ ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้น ลองฟังกันดูครับ 1. แมวดำสามารถช่วยชีวิตรักของคุณได้ ในญี่ปุ่นมีความเชื่อกันว่า ผู้หญิงโสดที่เป็นเจ้าของแมวดำ จะดึงดูดคู่ครองได้มากกว่า หรือในภาคกลางของอังกฤษเอง แมวดำถือเป็นของขวัญแต่งงาน ที่เชื่อกันว่า จะนำความโชคดีและความสุขมาสู่เจ้าของ 2. แมวดำสามารถนำโชคมาสู่คุณ แมวดำไม่เพียงแต่ช่วยเรื่องความรักของคุณเท่านั้น แต่ยังช่วยเพิ่มความโชคดี รวมไปถึงเรื่องการเงินของคุณได้อีกด้วย ในอดีตกะลาสีเรือ มักจะนำแมวดำขึ้นเรือเพื่อล่าหนู และอาจนำขึ้นเรือไปเพื่อใช้เป็นเพื่อน ในส่วนของชาวอังกฤษเองก็เชื่อว่าแมวดำเป็นแมวนำโชค แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ทำการประมง ก็เชื่อว่าแมวดำเมื่อมาถึงประตูบ้านแล้วจะนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้ ซึ่งเป็นความเชื่อในสกอตแลนด์ 3. แมวดำสามารถต้านทานโรคได้ดี นักวิจัยจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติค้นพบว่าแมวสีดำนั้น มีความสามารถในการต้านทานโรคได้ เนื่องจากแมวเองก็เสี่ยงที่จะประสบปัญหาสุขภาพเช่นเดียวกับคน 4. หากแมวดำของคุณชอบนอนอาบแดด แสงแดดที่สามารถทำให้ขนของมันเปลี่ยนสี จากสีดำเป็นสีน้ำตาลสนิม เพราะแสงแดด จะช่วยสลายเม็ดสีในขน และเผยให้แถบลายภายในตัวของมันได้ ในกรณีที่แมวดำตัวนั้นมียีนลาย แต่ในทางกลับกันนะครับ ประเทศไทยเชื่อว่า แมวดำเป็นแมวอาถรรพ์ แมวดำสื่อวิญญาณร้ายมาสู่คน กับเรื่องลี้ลับที่เล่าต่อๆกันมา แมวดำกับผี นับว่าเป็นเรื่องน่ากลัวคู่กับไสยศาสตร์ และคนกลัวผีมายาวนานก็ว่าได้ โดยเฉพาะคนไทยที่เชื่อว่า หากงานศพใด มีแมวดำเข้ามาเพ่นพ่าน สมควรไล่ไปให้พ้น เพราะหากเจ้าแมวดำดันกระโดดข้ามโลงศพ มีหวังแขกแตกตื่นวิ่งไปคนละทิศคนละทางแน่ เหตุเพราะเป็นการฝึกคนตายให้ฟื้นคืน หากเป็นการฟื้นคืนมาพร้อมลมหายใจ คงไม่มีใครเตลิด แต่เพราะเป็นการเรียกวิญญาณให้หวนคืน แถมฟื้นคืนมาคราวนี้ จะมาพร้อมกับความอาฆาตพยาบาท อาละวาดหลอกหลอนคนอื่น หรือว่าจะมาดียังไงก็ไม่รู้ ใครเป็นใครก็ต้องวิ่งก่อนตามประสาคนกลัวผี ยิ่งโดยเฉพาะในพิธีงานศพ บรรยากาศวังเวง และเต็มไปด้วยความโศกสลด ชวนให้ขนลุกขนพองอยู่แล้ว หากมีเจ้าแมวดำกับแววตาลุกโชน พร้อมทั้งส่งเสียงกรีดร้องกังวานทั่วศาลาการประเรียน ในยามที่ทุกคนต่างตกอยู่ในความนิ่ง ก็ยิ่งชวนขนลุกขนพองสยองกันไปใหญ่ แต่เรื่องแมวดำยังคงเป็นเรื่องลี้ลับในบ้านเรา และประเทศเพื่อนบ้านอีกหลายๆประเทศ อย่างในตำนานเก่าแก่ของอินเดียโบราณ เชื่อกันว่าแมวดำเป็นสัตว์ผี อันเป็นพาหนะของพระสัตถี ซึ่งคนอินเดียรู้จักกันดีว่าเป็นเทวีแห่งความตายของทารก หรือผีแม่ ซึ่งประจำตัวเด็กนั่นเอง ว่ากันว่าหากใครเห็นแมวดำที่ไหน ในทุกวันที่ 6 มักจะเห็นพระสัตถีปรากฏกายอยู่ณที่นั้น ซึ่งหมายถึงว่าจะมีเด็กหรือมีคนที่นั่นตายเช่นกัน มาถึงพิธีศพของชาวอินเดียก็จะขับไล่แมวดำที่มาป้วนเปี้ยนออกไป และถ้าหากบังเอิญแมวดำไปโดนศพเข้า ก็เชื่อกันว่าจะกลายเป็นรอยมลทินกับศพนั้นๆตลอดไป นี่คือความเชื่อของชาวอินเดีย ต่อมาเป็นความเชื่อของชาวจีน เชื่อกันว่าหากแมวดำข้ามศพ ศพนั้นจะฟื้นคืนชีพ และกลายเป็นผีดุร้าย ซึ่งก็ไม่ต่างจากไทย แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือ ต้องเอากรรไกรหรือเหล็ก วางไว้บนอกศพ เพื่อเป็นเหมือนตัวสะกดวิญญาณ ไม่ให้ลุกขึ้นมาเกรี้ยวกราด และวิธีนำกรรไกรมาวางไว้หน้าอกนั้น ก็ยังพบเห็นในงานพิธีศพของชาวมาลายูด้วย